นะครับ ช่วยล้างถ้วยล้างจ้อนทำกำคบกำกินเบ็ดเสร็จนะครับ อยู่ที่กลุ่มพัฒนาสตรีแม่บ้าน นะครับที่เป็นแหงนะครับ ส่วนด้านป่อบ้านก็เกี่ยวกับเรื่องสถานที่โต๊ะเก้าอี้นะครับต้องได้ช่วยกัน อันดับที่สามนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ศักดิ์ชัยคลี่ใบนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยกลางราชวิทยา ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านผอ.ครับ อันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพ่อหลวงอินคำมหาวันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ นะครับ อันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพ่อหลวงประเสริฐลอดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ และอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพ่อหลวงดวงคำบุญถา หมู่ที่หกนะครับกราบเรียนเชิญครับผม ครับครับชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับและเดี๋ยวก็จะมีผ้า เนื่องจากเจ้าภาพเพิ่นจะได้ถวายผ้าห่มนะครับหน้าหนาวแล้วนะครับถวายเอาไปใจที่วัดเลยนะครับนี่ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศล กับเจ้าภาพและผู้ที่ได้ล่วงลับดับขันไป นะครับ ถ้าเรา นำ ผ้า นะครับถ้าเป็นผ้าสบงนี่ก็ไม่ได้ลำจ้า นะครับนะครับอย่างที่ผมว่านะครับบางครั้งคนอ่านไม่ได้เขียนคนเขียนไม่ได้อ่านคนเขียนก็บางครั้งก็ตกสะเก็ดนะครับ อ่า ครับครับ ขอกราบอาราธนา นิมนต์
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปัสสโมสุโข
ครับ
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานศาสนากิจ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ตัสสะกุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตธัมมาปะทะเมธัมมากุศลัง จิตังไมเจธัมมาวะจาลังกุศลังจิตังอุปัมเม ติ ปัสสะ ปะทัง ปัจจโยวิคตาจโยอวิคตาปัจจโย